สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับ teacher anongnartอีกแล้วนะคะ เอ๊ะนักเรียนสงสัยไหมเอ่ย ช่วงนี้อยู่แต่ที่บ้าน โรงเรียนก็ยังไม่เปิด เอ๊ะมีการแพร่ระบาดของโรคอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นั่นเอง นักเรียนอยู่ที่บ้านเป็นสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดแล้วค่ะ วันนี้ teacher ก็เลยมีแบบประเมิน วิชาคณิตศาสตร์ ในระดับชั้นอนุบาลสามมาให้นักเรียนได้ลับสมองฝึกทำกันที่บ้าน เอ๊ะอยากทำกันหรือยังคะ ถ้าอยากทำกันแล้ว เราไปฟังคำสั่งให้เข้าใจกันก่อนนะคะ ตอนที่สามนะคะ คำสั่ง หนูหนูคนเก่ง จงหาคำตอบให้ถูกต้อง อีกครั้งนะคะ หนูหนูคนเก่ง จงหาคำตอบให้ถูกต้อง ตัวอย่างเช่น ห้า บวก แปด เท่ากับ blank blank นี่ก็คือช่องว่างนั่นเองค่ะนักเรียน อีกครั้งนะคะ ห้า บวก แปด เท่ากับ blank เอ เครื่องหมายอะไรคะอ่าเครื่องหมายบวก นักเรียนมีวิธีคิดยังไงคะ อ่าเอาเลขค่ามากอยู่ในใจ แล้วชูนิ้วมือเลขค่าน้อยใช่ไหมเอ่ย ฉะนั้นเมื่อนักเรียนหาคำตอบได้แล้ว เขียนคำตอบลงไปในช่อง blank แบบนี้ค่ะ เมื่อนักเรียนรู้วิธีการคิดกันไปแล้ว เราไปดูโจทย์ในข้อที่หนึ่ง number one number one เก้า บวก แปด เท่ากับ blank อีกครั้งนะคะ เก้า บวก แปด เท่ากับ blank เมื่อนักเรียนหาคำตอบได้แล้ว เขียนคำตอบลงในช่อง blank ได้เลยค่ะ Number two number two เจ็ด บวก ห้า เท่ากับ blank อีกครั้งนะคะ เจ็ด บวก ห้า เท่ากับ blank เมื่อนักเรียนหาคำตอบได้แล้ว ใส่คำตอบลงในช่อง blank ได้เลยค่ะ Number three Number three สิบสองบวกแปดเท่ากับ blank อีกครั้งนะคะสิบสองบวกแปดเท่ากับ blank เมื่อนักเรียนหาคำตอบได้แล้วเขียนคำตอบลงในช่อง blank ได้เลยค่ะ Number four Number four เก้าบวกสี่เท่ากับ blank อีกครั้งนะคะเก้าบวกสี่เท่ากับ blank เมื่อนักเรียนทราบคำตอบแล้วเขียนคำตอบลงในช่อง blank ได้เลยค่ะ Number five Number five สิบสี่บวกสามเท่ากับ blank อีกครั้งนะคะสิบสี่บวกสามเท่ากับ blank เมื่อนักเรียนรู้คำตอบแล้วเขียนคำตอบลงในช่อง blank ได้เลยค่ะ Number six Number six แปดบวกหกเท่ากับ blank blank ก็คือช่องว่างนั่นเองค่ะนักเรียนอีกครั้งนะคะแปดบวกหก เท่ากับ blank เมื่อนักเรียนทราบวิธีการคิดแล้วใส่ตัวเลขลงไปในช่อง blank ได้เลยค่ะ Number seven Number seven เก้าบวกเจ็ดเท่ากับ blank อีกครั้งนะคะเก้าบวกเจ็ดเท่ากับ blank เมื่อนักเรียนรู้วิธีการคิดแล้ว เขียนคำตอบลงไปในช่อง blank ได้เลยค่ะ Number eight Number eight สิบ บวก ศูนย์ เท่ากับ blank อีกครั้งนะคะ สิบ บวก ศูนย์ เท่ากับ blank เอ๊ะ เมื่อนักเรียนรู้คำตอบแล้ว เขียนคำตอบลงไปในช่อง blank ได้เลยค่ะ Number nine Number nine หก บวก หนึ่ง เท่ากับ blank อีกครั้งนะคะ หก บวก หนึ่ง เท่ากับ blank เมื่อนักเรียนทราบวิธีการคิดแล้ว เขียนคำตอบลงไปในช่อง blank ได้เลยค่ะ Number ten Number ten เจ็ด บวก เจ็ด เท่ากับ blank อีกครั้งนะคะ เจ็ด บวก เจ็ด เท่ากับ blank เมื่อนักเรียนรู้วิธีการคิดแล้ว เขียนตัวเลขลงไปในช่อง blank ได้เลยค่ะ ตอนที่สี่ค่ะนักเรียน หนูหนูคนเก่ง หาคำตอบให้ถูกต้อง อีกครั้งนะคะ หนูหนูคนเก่ง หาคำตอบให้ถูกต้อง ตัวอย่างเช่น สี่ บวก ห้า เอ๊ะ สังเกตไหมเอ่ย มีเครื่องหมายบวกเหมือนตอนที่สามเลยค่ะนักเรียน แต่มีความแตกต่างตรงที่ ตอนที่สี่เป็นการบวกแนวตั้งค่ะ แต่วิธีการคิดเหมือนกันเลยค่ะ ก็คือเอาตัวเลขค่ามากอยู่ในใจ แล้วชูนิ้วเลขค่าน้อย ใช่ไหมเอ่ย แล้วก็นับต่อไปค่ะ จากเลขที่อยู่ในใจ เมื่อได้คำตอบแล้ว นักเรียนก็ใส่ให้ตรงหลักหน่วยแบบนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าไม่ยากเราไปดูข้อที่ หนึ่ง Number one number one สี่บวกสามอีกครั้งนะคะสี่บวกสามแอมีคำตอบกันในใจแล้วใช่ไหมเอ่ยถ้ามีแล้วใส่คำตอบเขียนลงไปให้ตรงหลักหน่วยเลยค่ะ Number two number two สามบวกสองอีกครั้งนะคะสามบวกสองอ่าเมื่อนักเรียนรู้วิธีการคิดแล้วเมื่อได้คำตอบแล้วนักเรียนก็เขียนคำตอบให้ตรงหลักหน่วยได้เลยค่ะนักเรียนข้อที่สาม number three number three สี่บวกสี่อีกครั้งนะคะสี่บวกสี่แอมีคำตอบในใจหรือยังเอ่ยถ้ามีแล้วเขียนคำตอบให้ตรงหลักหน่วยเลยค่ะ Number four number four เจ็ดบวกหนึ่งอีกครั้งนะคะเจ็ดบวกหนึ่งอ่ามีคำตอบหรือยังเอ่ยถ้ามีแล้วใส่คำตอบให้ตรงหลักหน่วยได้เลยค่ะ Number five number five หกบวกศูนย์อีกครั้งนะคะหกบวกศูนย์เมื่อนักเรียนรู้วิธีการคิดแล้วได้คำตอบกันหรือยังคะถ้าได้แล้วเขียนลงไปให้ตรงหลักหน่วยได้เลยค่ะ Number six Number six เก้าบวกศูนย์อีกครั้งนะคะเก้าบวกศูนย์ทราบคำตอบกันหรือยังคะ ถ้าทราบคำตอบแล้ว เขียนคำตอบให้ตรงหลักหน่วยได้เลยค่ะ Number seven Number seven สามบวกหนึ่งอีกครั้งนะคะสามบวกหนึ่งทราบคำตอบหรือยังคะ ถ้าทราบแล้ว เขียนคำตอบให้ตรงหลักหน่วยได้เลยค่ะ Number eight Number eight สี่บวกสองอีกครั้งนะคะสี่บวกสองรู้คำตอบหรือยังเอ่ย ถ้ารู้แล้ว เขียนคำตอบให้ตรงหลักหน่วยได้เลยค่ะ Number nine Number nine สองบวกหกอีกครั้งนะคะสองบวกหกรู้คำตอบหรือยังเอ่ย ถ้ารู้แล้ว เขียนคำตอบให้ตรงหลักหน่วยได้เลยค่ะ Number ten Number ten ห้าบวกสองอีกครั้งนะคะห้าบวกสองรู้คำตอบหรือยังคะ ถ้ารู้แล้ว เขียนคำตอบให้ตรงหลักหน่วยได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมเอ่ย เพราะว่าเคยเรียนมาแล้วใช่ไหมคะอ่า ถ้ากรณีที่นักเรียนทำแบบประเมินครบทั้งสามวิชาแล้ว ให้นักเรียนส่งแบบประเมินกลับมาทางโรงเรียนนะคะ teacher จะได้ทำการตรวจและให้คะแนน ในกรณีที่ถ้าผู้ปกครองไม่สะดวกให้ส่งทางไปรษณีย์นะคะ teacher ก็แนบซองจดหมายให้ด้านในเรียบร้อยแล้ว และในกรณีที่ผู้ปกครองสะดวกก็ให้ส่งมาทางโรงเรียนได้เลยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ อย่าลืมนะคะ ตอนนี้โรคที่ระบาดอยู่คือโรคโควิด สิบเก้า ฉะนั้นหมั่นล้างมือ และกินร้อน ช้อนกลาง และออกไปไหนอย่าลืมใส่อ่าใช่ค่ะ อย่าลืมใส่แมส แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ